ล่าสุดคุณแฟนเขาโพสต์ story แนวเศร้าคนก็ไปตีความว่าแบบเอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่เบลกับพี่วิน
อ๋อเพลงใช่
อืม
ใช
เพลง
ไหม
่
อันนั้นได้เห็น อันนั้นได้เห็นอยู่ค่ะเอิมมันเป็นเพลงที่มาจากแอนิ
<laughs>
อนิเมะอนิเมะ
เมะใช่ไหมที่เขาชอบค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่านักร้องคนนี้ร้องเพราะมากรู้สึกแบบอินเขาก็เลยลง
อ๋อเราก็คือถามเหตุผลเขาอยู่ว่า หรือว่าเพราะเป็นเห็นข่าวเลยถาม
เบลไม่ได้ถามเบลแค่เล่าให้ฟังเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ meaning เพลงของเพลงมันดูแบบ
มันเศร้า
เศร้าหรือมันอะไรอย่างเงี้ยพี่เบ
มันตอบสื่อไปในทาง
เขา
ล
เศร้า
ไม่น่ารู้ความหมาย
เอา เน้นฟังบรรเลงเป็น
เน้นฟังเพลงให้
กิน
เพราะ
เพราะ
ชิวๆเออ
ว่านักร้องเขาร้องได้อารมณ์ไงเออแล้วก็มาจากซีนที่ชอบด้วย
เออกลายว่าคนไปจับ
ค่ะ
meaning การตีความไปต่างๆนานาพี่เบลยืนยันหน่อยว่าแบบ
ๆเออตอนจังหวะเราไปปฏิบัติธรรมด้วยมันก็เลย
<laughs>
เออ
ดูผสมผสาน
อ๋อ
ใช่
อ๋อเหรอคะอ๋อค่ะ
เออ ก็ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง
ยัง happy
ปกติ <laughs> แต่ว่าปกติอยู่ค่ะ
ปี 24นี้ก็วันเกิด
ใช
พี่เบล่ถามอีกแล้วว่าของขวัญใดๆต่างๆปีนี้
เรียบง่าย simple ขึ้นทุกทีปีนี้นัดเพื่อนๆมาที่บ้านค่ะ
เออของขวัญอะไรพี่เบล
ก็จะแบบ ของขวัญ
ของขวัญตัวเองให้ตัวเองกับ
มีสติแล้วกัน <laughs> ให้ของขวัญตัวเองด้วยกันเออค่ะไม่
ขออย่างเดียว
ว่ามี
ได้มองในเรื่องของของอะไร
ของอะไร
อืมใช่
ยิ่งอยู่ยิ่งน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ยิ่งน้อยลงจริงค่ะ
รถลาบ้านช่องที่ดินอะไรแบบนี้
มีหมดแล้ว
เลิกซื้อที่ดินแล้ว
มีไหม เออ
เดี๋ยวเสียภาษี
อ่าอันนี้แค่ตัวเราแต่คุณแม่
มีเท่าที่มีไม่มีพอประมาณก็พอ
เออแต่คุณแม่ของเรานั้น
ไม่แน่
ให้คุณแม่เป็นเศรษฐีนีไป เออ เรา support คุณแม่ก็พอ
โอเคไหมโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ